สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปที่สมายจะมาพยากรณ์เกี่ยวกับเรื่องของการงาน และดูเกี่ยวกับเรื่องของการเงินค่ะ เราจะมาเจาะเฉพาะ2เรื่องนี้เป็นหลักนะคะ เพราะว่า2เรื่องนี้นั้นถือว่าเป็นเรื่องสำคัญสำหรับใครหลายๆคนเลยก็ว่าได้นะคะและคิวนี้ก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกุมค่ะ ชาวกุมท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีกุมก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีกุมนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 กุมภาพันธ์จนถึงวันที่ 15 มีนาคมโดยประมาณค่ะ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะ เรามาเริ่มกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีกุมว่าการงานและการเงินในเดือนพฤษภาคมปี 2564 นี้จะมีเกณฑ์เป็นอย่างไรบ้างค่ะ เรามาเริ่มกันที่เรื่องแรกกันก่อนเลยนั่นก็คือเรื่องของการงานนะคะสำหรับเรื่องการงานนั้นของชาวลัคนาราศีกุมค่อนข้างชัดเจนตรงที่อาจจะมีเรื่องของการปรับเปลี่ยนโยกย้าย วางแผนปรับปรุงระบบใหม่อะไรประมาณนี้ค่ะมีการดัดแปลง มีการขยับขยายต่อยอดแตกลายจากงานเดิม หรืออาจจะต้องทำงานในรูปแบบใหม่ๆนะคะมีเกณฑ์การเกิดขึ้นในเดือนนี้นั่นเองค่ะสำหรับใครที่เป็นชาวลัคนาราศีกุมที่ยังว่างงานยังตกงานอยู่นะคะในเดือนพฤษภาคมนี้ยังต้องพยายามขวนขวายค่ะจะนั่งรอโชคชะตาจะนั่งรอใครยื่นมือมาช่วยเหลือไม่ได้นะต้องช่วยตัวเองให้มากค่ะยื่นใบสมัครไปเลยเยอะๆนะคะหว่านใบสมัครไปเลยค่ะอาจจะมีสักที่เรียกคุณเข้าสัมภาษณ์เรียกคุณเข้าไปคุยเพราะว่าในเดือนนี้มีเกณฑ์ได้รับข่าวดีด้วยนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการงานเกี่ยวกับการได้ริเริ่มต้นเกี่ยวกับการได้งานใหม่ๆจ็อบใหม่ๆเช่นเดียวกันค่ะแม้ว่าหลายๆคนที่เป็นชาวลัคนาราศีกุมรู้สึกว่าดาวพระพฤหัสนะคะได้ทำการโยกย้ายเมื่อวันที่ 29 มีนาคมปี 2564 ได้โคจรมาทับเนื้อทับตัวซึ่งดาวพระพฤหัสนั้นก็เป็นดาวเจ้าเรือนลาภะและเป็นดาวเจ้าเรือนกระดุมพระของชาวลัคนาราศีกุมนะคะโชคลาภเงินทองมาทับเนื้อทับตัวจะต้องดีแน่ๆเลยแต่ปรากฏว่าในเดือนพฤษภาคมนี้ ยังเป็นจังหวะที่ลุ่มลุ่มดอนดอนอยู่ต้องขออภัยที่ต้องพูดตรงๆแบบนี้ขอบอกกันตรงๆขอเตือนกันให้ระแวดระวังนะคะมันเป็นจังหวะที่ลุ่มลุ่มดอนดอนอยู่นะคะไม่ว่าจะเป็นการงานและการเงินมันมีเรื่องของความดัดแปลงเปลี่ยนแปลงปรับเปลี่ยนนะคะดูแลระบบใหม่พัฒนาปรับปรุงต่อยอดขยับขยายแตกลายมันมีกิจกรรมที่เกิดที่เพิ่มขึ้นมานั่นเองนะคะหรืออาจจะได้ทำงานในรูปแบบที่เราไม่เคยทำอย่างที่สมัยได้บอกไปเมื่อสักครู่นี้นะแต่สุดท้ายแล้วขอให้ชาวลัคนาราศีกุมให้รู้เลยนะคะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันมีอุปสรรคเกิดขึ้นเสมอขอให้คุณเดินหน้าขอให้คุณลุยต่อค่ะและในเดือนนี้อย่าพยายามไว้ใจใครมากจนเกินไปนะคะ มีเกณฑ์ที่ชาวลัคนาราศีกุมจะทำงานผิดพลาดหรือจะมีเกณฑ์ผิดพลาดในเรื่องของการงานเพราะไว้ใจคนอื่นมากเกินไปนี่แหละอุปสรรคของคุณอยู่ที่คนค่ะอุปสรรคของคุณอยู่ที่การไว้ใจนั่นเองค่ะเพราะฉะนั้นอย่าไว้ใจใครมากจนเกินไปพยายามทำงานสำคัญนะคะธุรกิจธุรกรรมอะไรที่คุณมองเห็นว่ามันมีความสำคัญและเป็นงานชิ้นใหญ่ชิ้นโตพยายามทำเองจะดีที่สุดค่ะแต่ข่าวดีของชาวลัคนาราศีกุมนะคะในเดือนพฤษภาคมนี้งานใดที่ต้องข้องเกี่ยวกับการพูดการเจรจาการติดต่อไม่ว่าจะกับทางใกล้หรือทางไกลนะคะการต้องส่งข้อความหากันส่งอีเมลการทำการตลาดอะไรแนวๆนี้ค่ะที่จะต้องส่งข้อความถึงลูกค้าที่จะต้องมีการพูดการประชาสัมพันธ์นะแนวนี้นะจะส่งผลดีให้กับคุณค่ะจะนำมาซึ่งความโชคดีให้กับคุณนั่นเองค่ะเรียกได้ว่าคำพูดคำจาค่อนข้างมีอิทธิพลสำหรับชาวลัคนาราศีกุมในเดือนนี้เลยก็ว่าได้นะคะขอเสริมอีกสักนิดนึงเกี่ยวกับเรื่องของการงานค่ะ สำหรับชาวลัคนาราศีกุมท่านใดที่เป็นเจ้าของธุรกิจมีกิจการเป็นของตัวเองนะคะกิจการยังถือว่าหมุนไปได้อยู่ในเกณฑ์ที่โอเคค่ะยังสามารถดำเนินกิจการของคุณต่อไปได้เรื่อยๆแต่สำหรับใครที่เป็นพนักงานประจำพนักงานข้าราชการนะคะพนักงานบริษัทพนักงานออฟฟิศต่างๆนานานะคะมีเกณฑ์ที่จะมีการขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงานจากคนรอบข้างกับหัวหน้างานหรือลูกค้าเป็นไปได้นะคะตรงนี้ต้องระมัดระวังและรอบคอบเรื่องอารมณ์ของตัวเองให้มากค่ะอาจจะมีอารมณ์ของการเหวี่ยงเหวี่ยงวีนวีนหงุดหงิดง่ายเกิดขึ้นนั่นเองนะต่อมาเรามาดูที่เรื่องการเงินกันบ้างค่ะสำหรับชาวลัคนาราศีกุมรายรับรายจ่ายของคุณในเดือนพฤษภาคมนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะมีเข้ามาแล้วก็จ่ายออกไปเยอะเช่นเดียวกันมันเป็นลักษณะของการหมุนเงินค่ะรายรับเข้ามาไหมเข้ามาอย่างแน่นอนค่ะแต่รายจ่ายที่จ่ายออกไปนั้นก็ค่อนข้างมากเลยในเดือนนี้นะคะชาวลัคนาราศีกุมหลายๆคนมีภาระหนี้สินเกิดขึ้นอาจจะเพิ่งไปกู้หนี้ยืมสินอาจจะทำสินเชื่อกับทางธนาคารอาจจะเป็นการกู้ยืมใหม่ หรืออาจจะเป็นหนี้สินเดิมที่มีอยู่แล้วนะคะ ในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้ เป็นจังหวะที่คุณค่อนข้างจะเครียดเกี่ยวกับเรื่องหนี้สินหรือว่าภาระค่าใช้จ่ายนะคะ อาจจะรู้อยู่แล้วว่าเดือนในแต่ละเดือนเนี่ยเราต้องจ่ายอะไรอะไรบ้างนะคะ แต่มันเป็นลักษณะของในเดือนพฤษภาคมนี้มันมีรายจ่ายที่มันไม่เป็นปกติเข้ามามากค่ะ มันเป็นพวกรายจ่ายฉุกเฉิน รายจ่ายเกี่ยวกับการซ่อมบำรุง ไม่ว่าจะเป็นการซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้าเข้ามาในบ้านซ่อมบำรุงรถยนต์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ จ่ายไปกับบุตร จ่ายไปกับค่าเล่าเรียนอะไรต่างๆ นานาที่มันเป็นรายจ่ายไม่ปกติอะค่ะ ที่มันไม่เหมือนเดิมทุกเดือนนะ แล้วมันทำให้กระทบต่อหนี้สินหรือค่างวดต่างๆ ที่คุณจะต้องจ่ายเป็นประจำนั่นเองค่ะ แต่ข่าวดีของชาวลัคนาราศีกุมนั่นก็คือ คุณจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือนะคะ ซึ่งสมัยมองว่าอาจจะเป็นไปได้ ที่จะมีคนรัก คู่รัก หรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาช่วยเหลือ ผู้หลักผู้ใหญ่นั้นอาจจะเป็นคุณพ่อคุณแม่หรือคนในครอบครัวญาติสนิทมิตรสหายของคุณ ก็เป็นไปได้นะคะ ที่จะสามารถให้คุณหยิบยืมได้นะ อาจจะมีคู่ภรรยาคู่สามีที่จะช่วยกัน make money หรือว่าให้เงินมาทำให้คุณนั้นสามารถหมุนได้คล่องตัวมากยิ่งขึ้น นั่นเองค่ะ ในเดือนนี้การเงินนะคะ สมัยยังมองว่ามันไม่ได้ราบรื่นขนาดนั้น แต่ก็ไม่ได้แย่จนเกินไปนะ สามารถจัดการได้ค่ะ อย่างที่บอกไปว่าชาวลัคนาราศีกุม คุณมีคำพูดเป็นอิทธิพล การพูดการเจรจาของคุณในช่วงนี้ค่อนข้างมีอิทธิพลนะคะ เพราะฉะนั้นสามารถที่จะพูดขอความช่วยเหลือจากคนรอบข้างได้นะ คุณจะมีเกณฑ์ได้รับการตอบรับกลับมาเป็นอย่างดีนั่นเองค่ะ ก็คร่าวๆประมาณนี้นะสำหรับชาวลัคนาราศีกุมค่ะ สมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวกุมทุกคนทุกท่าน ประสบพบเจอกับสิ่งดีๆ เฮงรวยปังกันทั่วหน้าด้วยนะคะ อย่าลืมหมั่นทำบุญทำทาน และอย่าลืมหมั่นสวดมนต์ไหว้พระก่อนนอนค่ะ สิ่งดีๆเหล่านี้จะเป็นสิริมงคลเสริมให้กับตัวคุณนั่นเองค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ สวัสดีค่ะ